เคยรู้สึกไหมครับว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนต่างก็มองหาอะไรบางอย่างที่มันสุดยอด อะไรที่มันไร้เทียมทาน สมบูรณ์แบบและเป็นที่สุด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นพลังอำนาจหรือจะเป็นความรู้สึกก็ตาม เรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ก็คือการเดินทางเข้าไปดูความปรารถนาที่ว่านี้แหละครับ ผ่านสองสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลย นั่นคือสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหาร กับความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุดของหัวใจมนุษย์
เรามาเริ่มกันที่พลังแบบที่จับต้องได้ก่อนเลย พลังอำนาจขั้นสุดยอด นี่คือคำจำกัดความของบูเรเวสนิก ขีปนาวุธของรัสเซียครับ ลองนึกภาพอาวุธที่มันบินไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุด จนกว่าพลังงานนิวเคลียร์ในตัวมันจะหมด ซึ่งอาจจะใช้เวลานานเป็นปีๆเลยก็ได้นะ มันคือการทำลายข้อจำกัดเรื่องระยะทางที่เคยเป็นหัวใจหลักของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศมาตลอด มันคือการตามหาพลังที่ไม่มีใครจะหยุดยั้งได้จริง ๆ
ทีนี้ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เราก็มีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่มันโอ้โห ทรงพลังไม่แพ้กันเลย นั่นคือพลังของความผูกพัน ความรักที่มันฝังรากลึกลงไปในใจ จนไม่มีอะไรลบออกไปได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ยังคงอยู่ เหมือนเป็นนิรันดร์
เอ แล้วไอ้เจ้าขีปนาวุธทำลายล้างสูงเนี่ย กับเพลงรักหวานซึ้งเนี่ยนะ มันจะมาเกี่ยวกันได้ยังไง นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อมๆกัน โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า โดยจะเริ่มจากฝั่งของการตามหาพลังอำนาจที่มันแบบสมบูรณ์แบบจับต้องได้กันก่อนเลย เจ้านี่แหละครับ ขีปนาวุธที่ชื่อว่าบูเรเวสนิกของรัสเซีย พูดง่ายๆเลยนะ มันคือตัวแทนของคำว่าอมตะในโลกของอาวุธเลย เพราะว่าเขาจำลองเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ให้มันเล็กลง แล้วก็เอาไปติดตั้งไว้ข้างในทำให้มันมีแหล่งพลังงานที่แทบจะไม่มีวันหมดไปเลย
เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า ว่าอะไรที่ทำให้มันน่ากลัวขนาดนี้ คือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษสุดๆ เลยก็คือ เครื่องยนต์นิวเคลียร์เทอร์โบเจ็ตนี่แหละ ที่ทำให้พิสัยการทำการของมัน ในทางทฤษฎีนะ คือไม่มีที่สิ้นสุด บินไปได้เรื่อยๆ เลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันถูกออกแบบมาให้หลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ที่มีอยู่บนโลกตอนนี้ได้ด้วย
แต่ทีเด็ดของมันจริง ๆ นะครับ อยู่ตรงนี้ คือมันบินต่ำมาก ต่ำแบบแค่ 25-100 เมตรจากพื้นดินเองอะ่ะ คิดดูสิครับ มันบินอยู่ใต้รัศมีของเรดาร์ส่วนใหญ่เลยนะ ทำให้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจจับแล้วก็สกัดได้ทัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ไร้เทียมทานในทางทฤษฎี
เอาล่ะ พักเรื่องอาวุธหนักๆไว้ก่อน ทีนี้เราลองข้ามฟากมาดูการตามหาอีกอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลย นั่นคือการตามหาพลังทางความรู้สึก ที่มันก็สุดยอดไม่แพ้กัน จากพลังที่ใช้ทำลาย สู่พลังที่ใช้สร้าง
มันมีเรื่องเล่าจากหนังเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ตั้งโจทย์ได้น่าสนใจมากๆเลย คือมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ต้องทิ้งทุกอย่างเลยนะ เงินทอง ชื่อเสียงตัวตน เพื่อออกตามหาสิ่งที่เรียกว่ารักแท้คำถามก็คือจะมีใครไหมที่จะรักเขาในฐานะคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมันคือการทดลองเพื่อตามหาความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด
พอเราลองหยิบเอาเนื้อเพลงต่างๆ กับเรื่องราวในหนังมาปะติดปะต่อกันนะ เราจะเห็นเลยว่าสเปคของรักแท้ในอุดมคติเนี่ย มันคือความจริงใจ ความเป็นหนึ่งเดียว เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เป็นความผูกพันที่มันติดอยู่ในใจ ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันแล้วมันก็คือความรู้สึกที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไข คล้ายๆ กับอาวุธที่เราเพิ่งพูดถึงไปเลย แล้วประโยคเนี้ยโอ้โห มันสรุปแก่นของความรู้สึกนี้ได้ดีมากเลยนะ รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้ว มันคือความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย มาตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้วางแผนไว้เลย มันเหมือนโชคชะตา เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์มากๆ ไม่ได้เกิดจากเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น แต่ไม่ว่าจะพลังอำนาจหรือความรักที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ของที่จะได้มาง่าย ๆ เลย ทั้งสองอย่างเนี่ยมันต้องผ่านเส้นทางที่ยาวนาน แล้วก็มักจะเป็นความลับด้วย ย้อนกลับไปที่เจ้าบูเรเวสนิก เส้นทางของมันนี่คือลับสุดยอดเลยนะ หลายปีมากที่โลกภายนอกแทบไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่ามีการทดสอบ ทดสอบ แล้วก็ทดสอบเป็น 10 10 ครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 กว่าจะขัดเกลาเทคโนโลยีนี้ให้มันสมบูรณ์แบบ แล้วออกมาประกาศว่าสำเร็จแล้ว และที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะ คือเส้นทางแบบเนี้ยมันดันไปคล้ายกับการเดินทางของมหาเศรษฐีคนนั้นเป๊ะเลย คือมันก็เป็นการทดสอบความอดทนเหมือนกัน ที่ต้องผ่านไปทีละขั้น ทีละขั้น ในแต่ละวันเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง แล้วสุดท้ายการเดินทางทั้งสองเส้นทางนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์คือบททดสอบสุดท้ายที่จะพิสูจน์ว่าของที่ตามหามาเนี่ยมันของจริงหรือเปล่า เราลองเอาบททดสอบสุดท้ายของทั้งสองอย่างมาวางเทียบกันจะๆเลยนะ ฝั่งหนึ่งคือขีปนาวุธ ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการบินต่อเนื่อง 15 ชั่วโมง โอ้โห นี่คือบทพิสูจน์ความอึดทางเทคโนโลยีล้วนๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอด 30 วัน อันนี้คือบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของหัวใจล้วนๆเลย แล้วพอผ่านด่านสุดท้ายมาได้ รางวัลที่รออยู่ปลายทางของคำว่าที่สุดเนี่ย มันคืออะไรกันล่ะ สำหรับอาวุธนะครับ รางวัลของมันคืออำนาจ อำนาจระดับโลกเลย ที่ทำให้เกิดการต่อรอง เกิดความเกรงขาม ในขณะที่อีกด้านหนึ่งรางวัลคือความสุข ความสุขส่วนตัวล้วนๆ คือการเติมเต็มชีวิตด้วยกันได้อยู่กับคนที่รักจริง ๆ จุดนี้สำคัญมากเลยนะ คือมันทำให้เราเห็นความแตกต่างโดยพื้นฐานของพลังที่ได้มา พลังแบบหนึ่งมีไว้เพื่อกันคนอื่นออกไป สร้างเกราะป้องกัน แต่อีกพลังหนึ่งกลับมีไว้เพื่อเปิดให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิต สุดท้ายแล้วความคลั่งไคล้ในสิ่งที่ไร้เทียมทานของมนุษย์เราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของอาวุธสุดยอด หรือความรักที่ไม่มีวันสลาย มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับ ว่าระหว่างพลังที่ใช้ควบคุมโลกภายนอก กับพลังที่ใช้เชื่อมโยงกับโลกข้างใน การเดินทางตามหาสิ่งไหนกันแน่ ที่มันนิยามความเป็นเราได้ดีที่สุด